ที่เคารพครับ เอก TaweeSodsong สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับ มาตรา สิบเอ็ด เกิดมาเพราะ มาตราเก้า โดยเฉพาะมาตราเก้าวงเล็บสี่ ในมาตราเก้าวงเล็บสี่เนี่ย เรากำหนด ให้เป็นการพิจารณา และเป็นมติของรัฐสภา แต่พอมามาตราสิบเอ็ดเนี่ย มาใช้ แยกเป็น สภาผู้แทนราษฎร และ วุฒิสภา ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ควรจะ ใช้ พยายามที่จะให้กฎหมายผ่านผ่านไปแบบลวกๆแล้วมันก็จะเป็นที่ตราหน้าของนักศึกษา นักเรียน เพราะสังคมไทยเรายอมรับว่า เราใช้กฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วเมื่อกฎหมายมีคำจำกัดความหรือมีปัญหา เราใช้พจนานุกรม เมื่อเป็นรัฐสภา มติของรัฐสภา มันชัดเจนอยู่แล้วว่าก็คือการประชุมร่วม ของ รัฐสภา มิฉะนั้น ถ้าจะแก้ ถ้าเราเห็นว่ามาตราสิบเอ็ดมีความสำคัญ ก็ควรไปแก้มาตราเก้าวงเล็บสี่ ให้มันสอดคล้องกับมาตราสิบเอ็ด ผมไม่อยากให้ สภาผู้แทนราษฎรเราผ่านไปแล้วผมเชื่อว่า กฎหมายนี้เป็นกฎหมายของรัฐบาล รัฐบาลก็จะพยายามให้ผ่านไปเพราะถ้าเกิดรัฐบาลไม่ผ่าน รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อกฎหมายคืออาจจะต้องยุบสภาหรือลาออกดังนั้นจึงพยายามบังคับข่มขืนหรือพยายามทำใช้คำอธิบายที่มันขัดกับการเรียนหนังสือของเด็ก ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อเรามองว่า ต้องเป็นมติ ของรัฐสภาแล้วเรื่องกฎหมายประชามตินี้เรามีสองส่วนส่วนที่หนึ่งเป็นประชามติของคณะรัฐมนตรี ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ จะไม่ไปทำประชามติหรอกครับ เราจะเห็นได้ว่า จะไม่เคยฟังเสียงประชาชนเลย แล้วไปเขียนกฎหมายและกฎหมายไม่ได้ใช้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์ แต่กฎหมายที่จำเป็นต้องใช้ วันนี้กระแสความขัดแย้งในสังคมไทยคือเราขัดแย้ง ว่าเราจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ และเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญ เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทำได้ โดยอำนาจของรัฐสภา คือรัฐสภาก็หมายคือการประชุมร่วมกันแต่ให้ไปทำเสียงประชามติก่อน การที่ คณะกรรมาธิการต้องมาแก้ปัญหาให้รัฐบาลที่ส่งกฎหมายที่ไม่เห็นผมคิดว่าไม่เห็นหัวของประชาชนเนี่ยมาให้แก้ ท่านจึงแก้ยาก พอแก้ยากท่านก็ไปห่วงมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกว่าการประชุมของ รัฐสภาเนี่ยมันมีสิบหกข้อ ผมก็อยากให้ท่านลองคิดเพราะในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาวินิจฉัยไว้ค่อนดีข้างดีเลยว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยต้องยืดหยุ่น ข้อสิบหกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ ก็คือ เป็นการวินิจฉัยตามข้อสิบหกก็คือเป็นการวินิจฉัยว่า กรณีอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเราบัญญัติว่ามาตราสองร้อย สิบเอ็ดก็คือว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาดมีผล ผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลและองค์กร อิสระและหน่วยงานของรัฐ เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้แล้วว่า ถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ คือยกเลิกรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วไปให้ ทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยให้ไปทำประชามติก่อน เป็นไปได้ไหมว่า ถ้าท่านเขียนไปอย่างนี้ วันนี้สังคมเขียนว่าเห็นว่ากฎหมายประชามตินี้ จะทำประชามติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือไม่ วันนี้เสียงเรียกร้องมีตรงนั้นแต่ที่ท่านเขียนให้แยกเป็น ต้องให้สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ และวุฒิสภาเห็นชอบผมเชื่อต้องความเคารพของวุฒิสภานะผมเชื่อว่าวุฒิสภาน่าจะไม่เห็นชอบเพราะการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้น จะมีผลให้เสียผลประโยชน์ของวุฒิสภา ดังนั้นผมจึงเห็นว่า ถ้าจำเป็นจริงๆอยากให้ลองมาคุยกันโดยเฉพาะมาตรานี้ ถ้าจำเป็นเราอาจจะเพิ่มวรรคสองอีกสักวรรคหนึ่งที่ผมดูไว้ว่าในกรณีออกเสียงประชามติ ตาม มาตราเก้าวงเล็บสี่ เป็นการลงประชามติเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ตามคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญที่สี่ทับสองห้าหกสี่เนี่ย ให้รัฐสภามีมติร่วมกันถ้าเราเติมมาตรานี้ไปอีกหมวดหนึ่งมันก็จะสอดคล้องนะครับผมไม่อยากให้เอาชนะแล้วเรื่องนี้ท่านหลุดไปเนี่ย ผมก็คิดว่านักเรียนนักศึกษาไม่เฉพาะวิชากฎหมายทุกวิชาที่เราสอนให้เขาเรียนหนังสือแล้วเราบังคับว่าให้เขาใช้พจนานุกรมเนี่ย สภาเองจะเป็นผู้ทำลายเขียนกฎหมายที่คลุมเครือและให้กลายเป็นสมบัติของคนกลุ่มหนึ่ง ก็คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับขอบพระคุณมากครับ